สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ครับเรามาดูข้อสอบข้อที่ 12 กันต่อเลยนะครับ ข้อที่ 12 ก็ลักษณะคล้ายๆกับข้อที่ 11 แต่ข้อนี้นะครับโจทย์ไม่ได้กำหนดรูปภาพมาให้ นักเรียนจะต้องวาดภาพตามที่โจทย์กำหนดนะครับข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า เด็กคนหนึ่งเดินออกจากโรงเรียนไปทางทิศตะวันตก 7 เมตรเลี้ยวไปทางทิศเหนือ 20 เมตรแล้วต้องเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกอีกกี่เมตรจึงจะถึงบ้านพอดีถ้าบ้านและโรงเรียนอยู่ห่างกัน 25 เมตรก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องหาจุดเริ่มต้นซะก่อนซึ่งก็คือโรงเรียนนะครับสมมติเรากำหนดให้โรงเรียนอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือโรงเรียน เดินทางไปทางทิศตะวันตก 7 เมตรนะครับทิศตะวันตกก็ต้องเดินออกไปทางนี้นะครับทางด้านซ้ายมือ 7 เมตรนะครับตรงนี้เป็นระยะทาง 7 เมตร แล้วเลี้ยวไปทางทิศเหนืออีก 20 เมตรนะครับ เขาก็เลี้ยวขึ้นไปทางทิศเหนืออีก 20 เมตรนะครับ หลังจากนั้น จะต้องเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกก็คือเลี้ยวมาทางขวาตรงนี้อีกกี่เมตรนั่นหมายความว่าไม่ทราบเลยว่าจะเลี้ยวมาเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ ถึงจะถึง บ้านพอดีแสดงว่าบ้านของเขาอยู่ตรงนี้ครูสมมติว่าอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าระยะทางจะเป็นเท่าไหร่อาจจะสั้นกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเราสมมุติไปก่อนแต่โจทย์กำหนดครับว่าบ้านและโรงเรียนอยู่ห่างกัน 25 เมตรนั่นหมายความว่าถ้าเราขีดทะแยงมาอย่างนี้นะครับบ้านและโรงเรียนจะอยู่ห่างกัน 25 เมตร นั่นหมายความว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้คือระยะทางตรงนี้นั่นเอง นะครับระยะทางเราก็สมมุติให้เป็น x ไปก่อน เราก็ใช้ความรู้ในเรื่องของ เลขาคณิตหลายๆอย่างนะครับถ้าเรา นะครับ เชื่อมต่อตรงนี้จุดนี้นะครับ เราก็จะพบว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านกว้าง7 เมตรและมีด้านยาว 20 เมตรนะครับเราก็จะได้ตรงนี้แหละ ว่าตรงนี้คือ 7 เมตรนะครับด้านนี้คือ 7 เมตรไปด้วย ก็จะเหลืออีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ทราบก็คือด้านนี้ แต่ถ้าเราดูดีๆด้านรูปนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับด้านนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับ 20 เมตรเช่นเดียวกัน เราก็จะสามารถหาด้านที่เรายังไม่ทราบตรงนี้ได้ ครูสมมุติให้เป็น y ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้ ในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะกลายว่า จากนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ก็จะเป็น 25 ยกกำลังสองเท่ากับ y ยกกำลังสองบวกกับ 20 ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็จะเป็น 625 นะครับเท่ากับ y ยกกำลังสองบวกกับ 400 ย้ายข้างมาครับก็จะเป็น 625 ลบ 400 y ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น y ยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ 225 y ตัวเดียวก็จะคือ 15 นั่นเอง นักเรียนอย่าเพิ่งเผลอไปตอบ 15 นะครับมีตัวเลือกหลอกอยู่ 15 คือระยะทางเท่านี้เท่านั้นเราจะต้องนำไปรวมกับระยะทางที่เรามีอยู่เดิมแล้ว 7 เพราะฉะนั้นนะครับ ระยะทาง ที่เขาจะต้องเดินจากที่เขาเลี้ยวมาเนี่ยถึงบ้านเนี่ยครับ ก็คือ 7 นะครับระยะทาง คือ 7 บวกกับ 15 ก็จะได้เท่ากับ 22 เมตรนั่นเองก็จะตรงกับคำตอบในข้อ 2 นั่นเอง